ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ในช่วงของการสนทนากันในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทราบหรือว่าคาดคิดได้ว่าทุกวันนี้เวลาเราเดินทางไปนอกบ้านเนี่ยเราจะเจออุบัติเหตุจะเจออุบัติภัยอย่างไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราบ้างแล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันเหล่านี้อย่างไรในเรื่องปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตบางคนบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าการเดินทางไปข้างนอกเจออุบัติเหตุแล้วต้องแก้ไขอย่างไรบางครั้งเดินทางไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในบ้านเราเองจะต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างและที่สำคัญเมื่อรู้วิธีป้องกันแล้วเรายังมีวิธีในการต่อยอดสร้างโอกาสให้กับชีวิตที่ดีให้กับคุณผู้ชมด้วยครับอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับวันนี้ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันดีกว่าครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จะมาไขข้อข้องใจและคำเฉลยพร้อมกันกับเราในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณศรีกรุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แหมพอพูดถึงคุณศรีกรุงแล้วเลยนึกถึงศรีกรุงโบรคเกอร์ขึ้นมาเลยนะฮะมีที่มาที่ไปยังไงของศรีกรุงโบรคเกอร์บ้างครับ
ครับ ศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยเราทำมาทำธุรกิจนี้เกี่ยวกับด้านประกันวินาศภัยนะโดยเฉพาะประกันรถยนต์เป็นเป็น main
ครับ
เราทำธุรกิจนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ครับ ยี่สิบห้าปีแล้วนะครับนะ
ฮะ
เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนก่อน ผมเองเป็นเป็นตัวแทนก่อน
อ๋อครับ
นะในเมื่อผมเองเคยมีรถ กระบะคันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ขับรถชนคน
ครับ
ผมมีกรมธรรม์ประเภทหนึ่งผมไม่รู้เลยว่ากรมธรรม์ประเภทหนึ่งมีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง
คือตอนนั้นมีแค่กรมธรรม์
ครับไม่
แต่ก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียด
ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านกรมธรรม์เลยแล้วผมว่าเชื่อปัจจุบันนี้ประชาชนก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อ๋อ คือคุณศรีกรุงมองว่านี่คือปัญหาใหญ่ของคนไทยที่ซื้อกรมธรรม์แล้วไม่รู้เลย
ได้กรมธรรม์หนึ่งฉบับ แน่นอน ครับไม่รู้เลยครับ
ครับ
ว่าเวลาถ้าเราเกิดชนเราได้สิทธิ์อะไร คนเจ็บได้ได้สิทธิ์นอนโรงพยาบาลไหนล่ะ
อ๋อ อ่ะ
รัฐหรือเอกชน
ฮะ
ซึ่งประชาชนทั่วประเทศเนี่ยนะนะ
อืม
ยี่สิบกว่าล้านคันเนี่ย
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีใครอ่านกรมธรรม์เป็นเลยนี่คือสิ่งที่น่าน่าเสียดายเป็นอย่างมาก
ฮะ โอ้โหแล้วบางคนบอกว่าพออ่านกรมธรรม์แล้วเยอะมากอย่างนี้คุณศรีกรุง
นะ มีหลักใหญ่ๆอยู่ไม่กี่ข้อ
ไม่กี่ข้อ
ชนคนจ่ายเท่าไหร่
อืม
นะถามว่าคุณซื้อประกันหนึ่งฉบับเนี่ย
อ่า
ซื้อการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกเนี่ย
ครับ
นะกฎหมายกำหนดเริ่มทีเมื่อยี่สิบห้าปีก่อนชนคน
ครับ
นะให้ค่ารักษาพยาบาลหรือเสียชีวิตในวงเงินไม่เกิน
อ่ะ
ห้าหมื่น
ครับ
คือรัฐรัฐบังคับก็ปรับเป็น
ฮะ
หนึ่งแสน ปัจจุบันนี้เป็น สามแสนละซึ่งบางบริษัทคุ้มครองเป็นล้านก็อยู่ในในกรมธรรม์ที่คุณต้องศึกษาเป็นหัวใจหลัก
อ๋อ ฮะ อืมฮะ
อ่า อันนี้คือหลักษาทั่วไปเลยครับ
ครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า จับไว้เป็นเมนหลักคือบางคนคือคนไทยบางคนคุณผู้ชมผมเองก็เคยเป็น
นี่เลยครับ ไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครรู้
ฮะ แล้วพอไปเจอรายละเอียดสัญญาคุณศรีกรุงยาวมากเป็นหน้าๆ
ครับ
อ่านไม่หวาดไม่ไหว
ครับครับรู้หลักอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็คือหนึ่งรู้การคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก
ฮะ
ทรัพย์สินบุคคลนอก
อ๋อ
รู้ตัวรถคุ้มครองอะไร
ครับ
นะถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วตัวผู้ขับขี่ผู้โดยสารได้รับการคุ้มครองอะไรบ้างแค่นี้หลักใหญ่ๆนะครับ
ฮะ อ๋อโอ้โหง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะ
นะ ง่ายๆแค่นั้นเองไม่ยากครับ
แล้วที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจมาอะไรคือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้เรามาถึงวันนี้
ของผมหน้าที่ของผมคือให้ประชาชนมีความรู้
ครับ
รู้ถึงสิทธิและหน้าที่
อืม
ของคนที่ขับรถและผู้ใช้ถนน
ครับ ฮะ
นะว่าถ้าเกิดคนขับขับรถชนคนต้องทำยังไงนะผู้ที่ถูกรถชน
อ๋อ ครับ
ได้รับสิทธิในการเรียกร้องอะไรบ้างคุณจะนอนโรงพยาบาลไหนดี
อืม ฮะ
นั่นคือให้ความรู้ประชาชน
ครับ
แล้วทำให้คนที่มีรถมาเป็นลูกค้าผม
ครับ
อย่างน้อยๆคุณจะมาในสถานะอะไรแหละมาเป็นลูกค้านะถ้ามาเป็นลูกค้าผมเนี่ยนะหลักเกณฑ์ของผมคือลูกค้าที่เข้ามาเป็นเป็นลูกค้าศรีกรุง
ครับ อา ครับ
นะเรามีสโลแกนคือเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
โอ้โฮ เบี้ยถูก
คุ้มครองดีบริการเยี่ยม
คุ้มครองดี บริการเยี่ยม นะฮะ
อันนี้คือสโลแกนของสำหรับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าถ้าลูกค้าซื้อประกันผ่านเราต้องได้รับสามตัวนี้แน่นอนเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมนะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ มั่นใจเลย
ลูกค้าบางครั้งอยากจะร่วมทำธุรกิจกับเรา
ครับ
นะเราก็ยังมีโครงการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้เป็นทำเชิงธุรกิจได้
อืม อ๋อ
ได้เลยเราก็มีสโลแกนอีกตัวหนึ่งนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุน
ฮะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
โดยที่ไม่ลงทุน
ไม่ต้องลงทุน
ครับให้โอกาสผมสิครับให้ให้เวลาผมสิครับ
อ๋อ
ไม่ยากเลยครับ
บางคนบอกว่าเวลาลงทุนต้องมีหน้าร้าน ต้องไปเสียค่าเช่าที่ ค่าน้ำ ค่าไฟเปิดโรงเปิดร้าน
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ครับ
คุณให้เวลากับผมในการสมัครของผมง่ายๆเลยครับ
ฮะ
นะด้วยเงินสมาชิกสมัครผมสองร้อยห้าสิบบาทแล้วเป็นสมาชิกผมตลอดชีวิตเลยผมมี
ตลอดชีพ สองร้อยห้าสิบ
ตลอดชีวิตครับผมมีแผ่นซีดีนะนะความยาวห้าชั่วโมงคุณไปศึกษาแล้วคุณสามารถจะดูข้อมูลในในซีดีหรือจะดูในเว็บไซต์ผมก็ได้คุณอยู่ในส่วนไหนของโลกคุณสามารถศึกษานะโครงการนี้ได้ต่อเวลาเลยครับนะ
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อ อืม ครับ ฮะ
แล้วผมตอนนี้ยังมีสาขาอยู่นะทั่วประเทศอยู่สิบ สิบสาขา
สิบสาขา
นะ ผมเชื่อมั่นนะว่าภายในสามปีผมน่าจะมีสาขาทั่วประเทศทุกๆจังหวัด
อ๋อโอ้โฮ
ในอนาคตต่อไป
เรียกว่าได้รับผลตอบรับที่ดีด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะฮะ อย่างนี้แล้วเนี่ยสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของศรีกรุงโบรคเกอร์ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ถามนิดหนึ่งคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวแทนนายหน้าโบรกเกอร์เป็นยังไงครับ
ของเราเป็นโบรกเกอร์นะเราต้องแยกกันให้ให้ได้ก่อน
ครับ ฮะ
ตัวแทนต้องสังกัดบริษัท สมมติคุณเป็นคุณเป็นตัวแทนบริษัทก
อ๋อ ครับ
คุณขายเฉพาะบริษัทกอย่างเดียวนะ
อืม
คุณสอบบัตรตัวแทนบริษัทนั้นๆได้คุณขายเฉพาะบริษัทนั้น
ครับ
นะแต่ละบริษัทสินค้าจะไม่เหมือนกันบางบริษัทก็จะชำนาญเฉพาะรถเก๋งบางบริษัทก็จะชำนาญเฉพาะรถกระบะ
อืม อ๋อ ฮะ
บางบริษัทก็ไม่รับหกล้อ
ครับ
บางบริษัทก็ไม่รับสิบล้อ
อา
นี่มันในในในเชิงของโบรกเกอร์
ครับ
โบรกเกอร์ตอนนี้เรามีพันธมิตรเราสามารถที่จะติดต่อบริษัทประกันภัยปัจจุบันนี้ได้ถึงสามสิบสองบริษัท
โอ้โฮ สามสิบสองบริษัทเลยเหรอครับ
ครับเพราะฉะนั้นรถหนึ่งคันเข้ามาที่เราโจทย์จะตอบว่ารถคันนี้ควรจะเข้าบริษัทไหนรถคันนี้สิบล้อหกล้อรถเก๋งรถแท็กซี่ควรจะเข้าบริษัทไหนหน้าที่เราคือจัดให้แล้วจัดในในในรูปแบบไหน
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ
ทำไง ให้คนที่มีรถที่เป็นลูกค้าเราเข้าหลักเกณฑ์คือเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
อืมครับ ครับโอ้โฮ
หลักเกณฑ์นี้เลย
เรียกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้ายังหาช่องทางไม่ถูก ไม่ต้องไปตระเวนตามหาเลย
หน้าที่เราครับเราดูให้หมดเลยครับนะ
เป็น network หมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
คือแนะนำให้หมดเลยทุกอย่าง
ถูกต้องหน้าที่เราเพราะเราทำมายี่สิบห้าปี
ครับ
เรารู้เสมอว่ารถหนึ่งคัน
ครับ
ควรจะเข้าไปในบริษัทไหน
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นการเป็นตัวแทนคุณส่งแค่บริษัทนั้นถ้าเกิดบริษัทนั้นไม่ชำนาญรถคันนั้นหรือไม่รถรับรับรับรถรุ่นนั้น
ครับ
คุณคุณก็เฟลละ
ครับ
โจทย์เราเป็นโบรกเกอร์
อื ม
เรามีพันธมิตรเรื่องสามสิบสองบริษัทเพราะฉะนั้นสามสิบสองบริษัทสามสิบสองบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ
รับรถเกือบทุกประเภทเลยครับ
อ๋อ หลัก ๆ เนี่ยคือเน้นประกันภัยด้าน
เราทำมายี่สิบห้าปีเรามีรถที่ที่เราดูแลอยู่สามแสนกว่าคันเพราะฉะนั้น
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นประกันรถยนต์ครับ
อ๋อ นะฮะ แหม คุณผู้ชมครับ พูดถึงขณะนี้แล้วเนี่ย ทำประกันแล้ว แล้วก็อยากจะสร้างรายได้ด้วย มีโอกาสต่อยอดให้กับชีวิตของเราเอง เป็นส่วนหนึ่งกับการเป็นของครอบครัวศรีกรุงโบรคเกอร์ จะต้องทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยากก็สมัครเป็นสมาชิกผมผมก็จะมีสื่อนะคุณจะดูจากเว็บไซต์ได้เพราะธุรกิจของผมเนี่ยนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องบีบให้คุณ
ครับ อา อา
นะครับต้องซื้อประกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นเลยว่ารถในเมืองไทยนะครับถ้ารู้จักศรีกรุงโบรคเกอร์ต้องซื้อกับเรา
ครับ อืม อ๋อ
ทำไมเราพูดอย่างนั้นล่ะ
อา
นะ
ครับ
ในในในกอคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งต้องจ่ายเบี้ยพลออยู่แล้วนะเราเรียกว่าภาคบังคับ
อืม ครับ
นะครับผมขาย
อา
ถ้าเกิดเขาซื้อประเภทหนึ่งแหละต้องจ่ายเบี้ยถึง
ครับ
สองหมื่น ถ้ารู้จักศรีกรุงโบรคเกอร์นะในนามของสมาชิกถ้าสมัครเป็นสมาชิกผมผมมีส่วนลดให้ได้ถึงอย่างน้อยๆ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
เพราะฉะนั้นลูกค้ารายหนึ่งที่จ่ายเบี้ย สองหมื่น
ครับ
นะเขาจะจ่ายที่ไหนก็ได้ สองหมื่น มาเจอผมก็ยัง สองหมื่น แต่ผมให้ส่วนลดกลับไป
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาจะถูกกว่า สองพันสี่ร้อย
โอ้โฮ
เขาจ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย
อา
ผมเชื่อแน่ว่าเขาต้องซื้อประกันผ่านผมอยู่แล้ว
ครับ
แน่นอนนี่คือนี่คือธรรมชาติของคนทั่วโลกอยู่แล้วต้องหาของที่ดีกว่า
อ๋อ อา
นะคุณภาพสินค้าดีดีกว่าบริการที่เยี่ยมกว่า
อ๋อ โอ้โฮ ดีเลยครับ
นอกจากเขาได้ของที่ถูกกว่า
ครับ
ผมยังเชื่อมั่นเขาบอกต่อ
อ
เขาบอกต่อเพื่ออะไรอ่ะบอกต่อเพื่อให้คนที่เขารักนะนะได้ซื้อของดีราคาถูกและบริการเยี่ยม
ืม ครับ อา
ถึงจะบอกต่อแบบไม่มีอะไรเลยเขายังต้องบอกแต่ผมให้ค่าบอกเขาเป็นค่าแนะนำเป็นค่าทีมงานถูกต้องครับนะเพราะฉะนั้นการเป็นสมาชิกผมก็คือได้ทั้งค่าแนะนำได้ทั้งค่าทีมงานด้วย
ครับ ครับ อ๋อ อาอ๋อมีค่าแนะนำด้วย ครับ ครับ โอ้โฮ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งสโลแกนที่ผมบอกว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนี่คือมาจากธุรกิจนี้ครับ
มันเป็นความจริงที่เราไม่ได้
ง่ายๆ
เมก กันขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นโอกาสจริง ๆ ในชีวิตที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองต่อยอดได้
ทำได้ ทีมงานผมตอนนี้สองสามหมื่นคน
สองสามหมื่น คนเลยเหรอครับ
สองสามหมื่นคนครับ
ครับ
มีคนที่มีรายได้เป็นแสนก็เป็นเป็นเป็นหลายสิบคนแล้วอ่า
ครับ ครับ
อ่า
โอ้โฮ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสในการต่อยอดที่ไม่ธรรมดา
นี่คือธุรกิจครับ นะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่ามีมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่มันไม่ต้องลงทุน
ครับ
นะคุณให้เวลากับผมให้โอกาสได้ได้
ครับ
คุยกันเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ย
อา ครับ ครับ
ผมมีสาขารองรับคุณละ
ครับสาขาแต่ละสาขาเนี่ย
นะครับ
เวลาเราไปติดต่อเนี่ย ในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีกระจายอยู่ที่จังหวัดไหนยังไงบ้างครับ?
ตอนนี้เราเริ่มต้นจากกรุงกรุงเทพกรุงเทพเรามีอยู่สามที่คือสำนักงานใหญ่ที่บางบอนนะครับ
อื ม
สาขาสี่พระยา
ครับ
และสาขาบางกะปิ
ครับ
นะครับต่างจังหวัดอยู่นะก็จะมีเริ่มตั้งแต่โคราช
อืม
ขอนแก่นอุดรนะฮะทางตะวันออกก็จะมีชลบุรี
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะนะทางเหนือก็จะมีพิษณุโลกนะ
อ๋อ
ทางใต้ก็จะมีภูเก็ตและสุราษฎร์ธานี
ครับ โอ้โฮ เรียกว่าครอบคลุมเลยนะ
แน่นอนภายในสามปีก็อย่างที่ว่า
ครับ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายในสามปีเราขอครอบคลุมตัวเมืองของทุกจังหวัด
อื้อฮือ
ให้ได้ครบเต็มจังหวัดเป้าหมายใหญ่เลยครับ
คือเป้าหมายใหญ่เลยโอ้โฮ ไม่ธรรมดานะครับแล้วทีนี้หลายคน
ครับผม
เอาล่ะ มาอีกหนึ่งคำถามกันบ้าง บอกว่าเวลาจะเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับ แล้วต้องสอบนะ อ๋อ ขออภัย เป็นโบรกเกอร์ของทางกรุงศรีเองเนี่ย
ครับศรีกรุงครับ
แล้วก็ครับ แล้วต้องมีการสอบต่าง ๆ นานา ข้อมูลเกี่ยวกับข้อสงข้อสอบจะยากไหม อบรมดูแลยังไง เป็นติวเตอร์ให้
เป็นกฎหมายบังคับว่าคนที่จะจับธุรกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือจะเป็นนายหน้าต้องสอบผ่านคปภ
ครับ ครับคปภ.
เพราะฉะนั้น
คือ
คปภคือ ก็เป็นหน่วยงานเดิมทีเป็นหน่วยงานของกรมการประกันภัยเดี๋ยวนี้เป็นหน่วยงานอิสระครับเขาเปลี่ยนชื่อเป็นคปภ
อา ครับ ครับ
นะชื่อเต็มอาจจะชื่อว่าคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
อ๋อ
อันนั้นเราก็คปภแล้วหน่วยงานนี้จะเป็นทั้งควบคุมและกำกับบริษัทประกันภัยรวมทั้งโบรกเกอร์เราด้วย
ครับ ครับ
นั้นคปภก็จะให้ความรู้นะแล้วก็สอบการเป็นมาตรฐานให้กับตัวแทนหรือนายหน้าเพื่อไปบอกต่อกับประชาชนว่าประชาชนได้สิทธิ
อื ม ครับ อ๋อ ครับ
อะไรได้บ้าง
ครับ แล้วที่ผ่านมาโบรกเกอร์ของกรุงศรีเองเนี่ยสอบผ่านกันเยอะมากน้อยแค่ไหน?
ผม ศรีกรุงเราให้ข้อมูล
ครับ
อบรมความรู้เพราะนั้นการที่คุณไปสอบเนี่ยเราจะมีแต่ละแต่ละแต่ละสาขาเนี่ยเป็นผู้ติวให้
ครับ
แล้วคนที่ผ่านการติวจากเราเนี่ย
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอบผ่านครับ
ครับ
นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอบผ่าน
ถูกต้องครับถูกต้องครับจะได้เป็นมืออาชีพนะแล้วถูกต้องตามกฎหมาย
โอ้โฮ ครับ
นะครับตรงนี้เอง
ครับ เรามีวิธีในการอบรมให้ความรู้ตัวแทนยังไงบ้าง?
ก็ก็อยู่ที่ว่าเรา ถ้าถ้าคุณอยู่ใกล้กับสาขาเราคณสามารถเข้าไปอบรมได้เลยถ้าอยู่ไกลหน่อยคุณนัดกับผู้จัดการสาขาเราเราได้เลยถาอยู่ไกลหน่อยคุณก็สามารถดูจากซีดีนี้ได้
คุรับ ตลอดเวลา อื้ ม ครับ
ดูจากเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท
ครับ
ซี โอ ดอท ที เอช นะ
ครับ
ผมก็เอาคลิปวิดีโอจากจากซีดีเนี่ยไปอยู่ในคลิปวิดีโอของเว็บไซต์ผมก็สามารถเปิดได้ตลอดเวลา
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
ครับ
มีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ส่งเมลคุยกับผมก็ได้หรือติดต่อผมโดยตรงนะฮะที่มือถือผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 สี่ เก้า แปด หก หรือโทรเข้าสำนักงานผมที่ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด สาม แปด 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 เบอร์โทรศัพท์ผมเป็นเบอร์ดันนิ่งนะครับ
ครับ
สามารถที่จะโทรได้ทั่วประเทศเลยครับนะนะ
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับแล้วติดที่นะจังหวัดทั้งหมดที่สิบสาขาผมเนี่ยถึงกันหมดเลยครับผมจะติดต่อแผนกไหนก็ได้หมดเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ทุกคนทำงานเหมือนสำนักงานใหญ่เลย
ครับ แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยทราบมาว่าในธุรกิจที่คล้าย ๆ กับศรีกรุง ผู้ประกอบการรายอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ของจุดแตกต่างของเราที่แตกต่างจากที่อื่น
มีครับ
ๆ เนี่ย เด่น ๆ เลยหลัก ๆ คืออะไรครับ?
หนึ่งเราให้ความรู้กับประชาชนและให้ความรู้กับตัวแทน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำมาตั้งนานแล้วนะพอเราใหญ่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราถ้าเราเปรียบถึงซื้อสินค้าผมซื้อสินค้าจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น
ครับ
กับโบรกเกอร์รายอื่นซื้อทิ้งหนึ่งพันชิ้น
อา
ผมประโยชน์ผมต้องได้มากกว่า
ครับ
สิ่งที่ผมได้ผมประโยชน์มากกว่าผมก็มากระจายลง
อื
นะ
ม
ลูกลูกค้าผมทำไมผมถึงบอกว่าลูกค้าผมซื้อเบี้ยผ่านผมถูกกว่าเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
ครับ ครับ
ทำไมผมมีสโลแกนว่าถ้าเป็นสมาชิกผมนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
ครับ
ก็คือเอาตัวสินค้าไปบอกกับประชาชน ว่าการที่คุณซื้อผ่านศรีกรุงคุณได้สิทธิอะไรนะเรานะนอกจากเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมเรายังมีระบบเงินผ่อน
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับนะ
อ๋อมีระบบเงินผ่อนด้วยโอ้โฮ
นะเงินผ่อนครับนะนะ
ดีเลย
ซึ่ง ถ้าเกิดคนที่มีรถ
ครับ
ต้องจ่ายเบี้ย สองหมื่น ดูเยอะไป
อา ครับ
ก็คุณสามารถจะผ่อนเป็นหกงวดก็ได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้เสียดอกเบี้ยด้วย
ไม่เสียดอกเบี้ยครับอ่านี่ระบบเงินนะนะนะ
ครับ อ๋อ แล้วทีนี้ในส่วนของคนที่สนใจนอกเหนือจากจะรู รู้รายละเอียดตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็อยากจะร่วมในการสร้างธุรกิจกับศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ แล้ว
ง่ายมากเลย
ครับ
ให้เวลาผม
อา
ไม่ต้องลงทุนผมบอกแล้วธุรกิจผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
ครับ
โดยที่ไม่ต้องลงทุน
ครับ
นะครับคุณเข้ามาศึกษาความรู้จากเรานะจะทางซีดีจะทางอินเทอร์เน็ตได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้มีโอกาสเข้ามาที่ออฟฟิศเราเรามีจัดอบรมนะแต่ละสาขานะอาทิตย์หนึ่งหลายวัน
อืม ครับ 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 ครับ
นะจะเป็นเรื่องของ เอ็ม จี เอ็ม นะ Member Get Member นะสมาชิกรู้เราบอกต่อ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นความรู้เรื่องพรบจะเป็นความรู้เรื่องประเภทหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
หรือประเภท non motor ที่ไม่ใช่รถยนต์เล่าให้ความรู้กับประชาชนทุกโอกาส
อืม ครับ
นะแล้วสิ่งที่คุณได้รับความรู้ไปยังไม่เข้าใจสามารถจะถามผม
ครับ ครับ ครับ
ถามผู้จัดการสาขาได้ทั่วประเทศเลยครับ
ครับ ครับ บางคนบอกว่าพอมาร่วมธุรกิจตรงนี้แล้วเนี่ย ตายแล้วสิต้องมีงานประจำด้วย ยังไงต้องทิ้งตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้ยังไงไหม
เอ
หรือว่าจะฝากชีวิตกับตรงนี้ได้
อ ผมขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วเอางานผมเป็นงานพาร์ทไทม์ได้ไหม
ครับ
นะคุณเจียเวลาวันสักสองชั่วโมงคุณทำงานแปดชั่วโมงเจียเวลาสักสองชั่วโมงมา
อา ครับ
มามาที่ผม
ครับ
นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณทำสองชั่วโมงภายในสองปี คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นงานประจำเพราะสองชั่วโมงที่คุณให้ผมเนี่ยอาจจะได้ได้มากกว่านะแปดชั่วโมงที่คุณทำงานประจำแล้วผมเชื่อนะว่าคุณยังไม่ต้องลาออกนะ
อื ม ครับ โอ้โฮ ขนาดนั้นเลย ครับ
แต่ในข้างในอนาคตได้ได้ผมมากกว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า งานประจำกับงานที่ผมเป็นพาร์ทไทม์เนี่ย
อืม ครับ
นะแล้วคุณจะเป็นเป็นงานประจำทันทีเลยครับ
อ๋อ นะครับ โอ้โฮ นี่ต้อง ต้องบอกได้ว่ามีโอกาสในการสร้างโอกาสให้กับชีวิตด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะครับ และทีนี้พอมาร่วมงานกับศรีกรุงโบรคเกอร์ปุ๊บเนี่ย ต่อไปเราจะมีโอกาสความก้าวหน้าในตำแหน่งในสายงานยังไงบ้างครับ
ได้ได้เป็นแสนต่อเดือนจริงๆผมอยากจะบอกว่าธุรกิจผมเป็นล้าน
ครับ
ครับ คุณสามารถจะปรับตำแหน่งได้สูงสุดนะ
อืม
คุณสามารถที่มีลูกทีมติดตัวคุณเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นยังไงครับ โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ ง่ายๆเลย
ครับ
คุณซื้อสินค้าผ่านศรีกรุงถูกกว่า
ครับ
คุณบอกต่อใช่ไหม
ครับ
คุณบอกคนแค่หนึ่งร้อยคน
อา
นะทุกๆคนเข้าใจระบบ
ครับ
หนึ่งร้อยบอกหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งหมื่น คนใช่ไหมล่ะ
อา
หนึ่งหมื่น คนมีเบี้ยวิเคราะห์มาแล้วมีเบี้ยประมาณยี่สิบสี่ล้านต่อเดือน
ครับ โอ้โฮ
ขอสักสองเปอร์เซ็นต์ก็เดือนสี่ห้าแสนใช่ไหมล่ะ
โอ้โฮ อันนี้คือ
ง่ายๆคิดง่ายๆคุณต้องเข้าใจสินค้าผมก่อนนะ
เห็นภาพชัดเจนเลยนะฮะ ครับ
นั่นเอง
ฮะ
ผมต้องเข้าใจสินค้าผมก่อนนะ
โอ้โหเรียกว่าคุณผู้ชมครับโอกาสในการที่จะต่อยอดแล้วก็สร้างโอกาสให้กับชีวิตแล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็สร้างความปลอดภัยสร้างความคุ้มครองให้กับคนที่เรารักให้กับตัวเราเองให้กับคนใกล้ตัวแหมคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะครับไหนๆผู้บริหารเนี่ยจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดมานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะฮะวันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยแต่ว่ามีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ดูในรายการนี้ของวันนี้นะครับนะเรามีเสื้อนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
อืม
โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับไว้ยี่สิบตัวนะ ให้กับท่านที่โทรมาในรายการนี้ตอนนี้เลยครับนะครับ
ยี่สิบ ตัวมอบให้
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราอยู่ตอนนี้สนใจอย่ารอช้านะครับติดต่อได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอด้านล่างคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะครับแล้วก็รีบโทรมาด่วนเลยนะครับนี่โปรโมชั่นล่าสุดเลยศรีกรุงมอบให้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทรติดต่อศรีกรุงโบรคเกอร์
ถูกต้องครับ อ่า อ่า
ครับ
อ่าศรีกรุงโบรคเกอร์นะทั่วประเทศเลยครับที่เบอร์ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด สาม แปด แปด แปดนะทั่วประเทศเลยครับ
ครับได้ตลอดเวลาเลย
ได้ตลอดเวลาครับนะหยุดหรือวันอาทิตย์หนึ่งหนึ่งวันครับนะ
อ๋ออ่ะให้ได้พักกันบ้าง
นะนะแต่ว่าคุณถ้าเกิดฉุกเฉินไงโทรหาผมก็ได้นะที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า
ครับ
เจ็ด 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 สี่ เก้า แปด หกนะผมยินดีเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับโทรหาผมได้ครับ
อืม อ่า เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้ผู้บริหารจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์มาเองเลยนะครับโอกาสในการตัดสินใจสร้างโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตแล้วก็มั่นใจได้ด้วยประสบการณ์ไม่น้อยไปกว่า ยี่สิบ กว่าปีสิ่งนี้คือคำตอบที่ชัดเจนว่าอยู่คู่คนไทยมานานกับบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดครับและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะครับคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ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 